สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ บ่ได้เบิ่งดนแล้วบ่ได้ถ่ายดนแล้วครับ บ่ค่อยมีงานครับมีงานกับมาลำมาก่อยครับมาเจอ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยูทูบ บอยดินด่วนครับ มื้อนี้ อยู่ไกลเติบครับพี่น้องห่างจากบ้านประมาณเกือบร้อยโลครับ ชีวิตดินร่นครับ ถนนเส้นนี้ถนนพิบูลมังสาหารโค้งเจียมครับนี่ ตัวนี้เขาเมืองพิบูลครับ ทั้งนี้ไปโค้งเจียม สุดเขตประเทศไทย อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อยครับ เอส เค สองร้อยรุ่นหาครับพี่น้องรถยังก็เปิดไฟมาเลยพุ่น เบ้ย รถผู้ใดเนี่ยคือเปิดไฟมาเลยจะเป็นหุ่งบ่ ข้ามทางวันไหนครับ เก็บงานครับรถไถเก็บบ่ได้เป็นตากดินมีแต่ก่อนยังไงรถไถเก็บงานบ่ได้ครับ สัมผัสที่สองของ ผมครับกับทีมงานนี่ อนุสรณ์ทรัพย์รุ่งเรืองครับบริหารงานโดยเสียแมนและก็เสียต๋องครับ นะครับเสียต๋องครับเสริมส่งขับรถไถเองครับ นี่ครับเสียแมน ขับรถไม่โค้เองครับ พ่อเป็นผู้สีบินครับวันนั้นพรบนางเงิน นี่ครับอยู่กับ เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบครับวันนี้ อากาบักตายากผม เอส เค สองร้อยรุ่นห้าครับนี่ครับสแกนมีระดับสแกนเฮ็ดเองครับจัดการเอง รถไถดอกเงือกครับก่อนใหญ่หลาย แถวนี้ใส่งานเถียวโอ้โหเต็มกองเต็มกองกันเลยพี่น้อง ข้างอำเภอพิบูลนี่ครับ ผมมาเจอตอนแรกผมตกใจ ดึงสโลปไปพร้อมไหมนี่ ดึงสโลปไปพร้อม ดึงสโลปไปพร้อมที่ โคโหดูโอครับพี่น้องสองพี่น้องครับ กับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับรถคันนี้ผมมาหลอบเครื่องมามันยันหมาเลย นี่รถคันนี้ ตาดันบ่มีฟรีทิ้งเลยมีแต่ โอ้ย ดันแค่สองกระต่ายก็ได้ครับ แต่รถรถบางบางคันที่ผมขับมาส่วนใหญ่มันจะ มันจะบ่ค่อยมีแรงเนาะมันจะอื้ออื้ออื้อเลยครับเบิด นี่ขนาดดินเหนียวแข็งแข็งเหนื่อยเลยนี่ รถดำอันเทดินแล้วปลายกองมันถอยเหยียบบ่แตกครับนี่ ผมเทใส่คู่สายหันมันหล่นมาถนนหน้ามาสิกลับรถบานนี่ถอยเหยียบบ่แตกเลย โอ้ยคักแท้ดิงสโลพร้อมมันมึงจังบ่ ดิงสโลพร้อมบ่โอ้ ในราคางานเที่ยวนี่เรื่องของสโลปเคลียร์ลิงพร้อม นี่ครับมาเหมือนอะไรพวกเคลียร์ลิงอยู่นี่ล่ะ เคลียร์ลิงพร้อมดึงสโลพร้อมไปชมให้เด้ออยู่บ้านเด้อ สมขอยแน่กันราคานี่ น้ำมันวันละ สี่พันห้าร้อย ครับค่าน้ำมันรถแมคโคร น้ำมันแพงครับตอนนี้ น้ำมันแพง น้ำมันดีเซลอยู่ลิตรละสามสิบเอ็ดบาทครับโดยเฉลี่ย ปุกกี้หนึ่งอ่าศูนย์จุดแปดคิวครับ ขนาดปุกกี้ ของเจ้า เอส เค สองร้อยรุ่นห้านี่ แต่ปุกกี้อยู่ศูนย์จุดแปดครับ น้อยกว่าซูเปอร์เอกอยู่น้อยกว่ารุ่นแปดอยู่ นี่แหละครับเป็นอย่างเขาคือมีรถหน่อยกับรถใหญ่ ถ้ารถใหญ่รุ่นนี้ไว้ตักดินแมนอยู่ แต่ว่างานมันเก็บงานแบบนี้ที่มันเก็บบ่ได้มันเก็บยากแต่อยู่แต่ว่ามันหัง มันยากยากเนาะ การเคลื่อนย้ายลำบากครับน้ำหนักมันหลายคันใหญ่ ทางเขามันแคบมันหน่อยมันใหญ่เลยต้องขึ้นลงยากครับ ขันใส่สิบล้อน้ำหนักเกินซ้ำนี่ แต่ไปพอเจ้าหน้าที่มันเกมโอเวอร์เลยนี่ นี่แหละครับว่าหัวห่อหัวห่อทั้งสิครับไปโค้ทั้งสิบิน ซื้อเฮลิคอปเตอร์นี่มัน ซื้อหัวห่ออย่างไรห่อ อย่างไรเฮลิคอปเตอร์ก็เลยซื้อเอาแบบหัวห่อเลย ครับกี่วันครับ เชาวเหียนมาแล้วครับ เชาวซิโลนมาละ มันยังไงมันเกิดเพราะนี่นี่ วันเกิดเถ้าแก่นะวันนี้ แต่ว่าผมสิได้ลงเมื่อเดียดครับมือนี้สิได้ลงไปเบิ่งเขาเกี่ยวเขา นี่ครับระดับระดับเก่ามันจะอยู่นี่ พื้นที่เก่าที่มึงซ้ำนี่ครับ เข้าไปนี่เข้าไปนี่แล้วก็ไปหาถนน ผมมาใหม่ครับนี่ ร้อยเจ็ดสิบเที่ยว ร้อยเจ็ดสิบเที่ยวได้พี่น้องความสูงขนาดนี้ละเอา นี่ครับความสูงขนาดนี้ละ ไล่ระดับไซขนาดนี้ละร้อยเจ็ดสิบเที่ยวเท่านั้นเองนี่ ขับเป็นบ้านผมนี่สามร้อยเที่ยวพออยู่ครับ นี่ใส่ดินร้อยเจ็ดสิบเที่ยวครับ เท่นี่นี่ ความสูงขนาดนี้นะโอ้ยมันออกมาหยังหรอกเว้ย เดมาหยังกับมือมันนี่ไหม อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับติดตามผมแน่ ถ้าไม่ติดตามเลยตามไปกระชากคอมากดเลย โอ้เราใส่ดันใส่กระดกแม่นซ้ำนั่นแม่น พี่พี่ไม่เห็นพี่ นี่เอามือกดซุ่มมือก่อนยังไงนี่เขา นี่ที่ไปเคลียร์อยู่ เน็กเน็กซุ่มก่อนยังไงนั่น เดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปครับคลิปนี้มันยาวล่ะ